แต่ว่าเราอยากได้แขกพิเศษ
ครับ นั่นก็คือ
พี่คิมพรประภา
โอ้คนนี้คิวทองมาก
คิวทองมากครับ
ว่าเราจะล่อลวงพี่คิมพรประภาคนดังของเรามาที่งานได้ยังไง
อ่าใช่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 
ก็เราก็เลยไปแอบทราบมาว่าพี่คิมติดตามพี่บี้มาเป็น10
อ่าใช่
ปีแล้วตั้งแต่พี่บี้ทำคลิปแรกๆเลย
ตั้งแต่แรกๆเลย
เราก็
วันนี้ก็ยินดีกับรถพี่บี้ด้วยนะครับวันนี้โอ้โหขอบคุณ
ครับ
เป็นเกียรติมากเลยครับโอ้โห
มากเลยพี่ ครับผม ครับผม
โอ้ยมีของให้ด้วย
ขออภัยด้วยครับพี่
ตบมือครับ
ขออภัยนะครับ
ขอบคุณครับ
มีของให้ด้วยอ่ะ
ครับพี่ ครับผม ครับผม
คันนี้มันไม่ใช่ของบี้ครับแค่เขาเรียกเขาเชิญมาชมรถแต่ว่า
เอ้า ไหนพี่ต้นบอกมายินดีกับพี่บี้ไงวันนี้เอ้า
พอดี
ยังไม่มีครับพี่คิม
อ๋อพี่บี้จะ
คัน นี้มีเจ้าของหรือยัง
config วันนี้ไหมครับเดี๋ยวผมจัดการให้นิดเดียวเองพี่ล้านประมาณ
รูปขารูปขาด้วย
นี่รวมกันประมาณ20 ล้านเองพี่พี่ได้
รูปขา
option เต็มแล้วนะ
เราจะมาดูราคากัน
ราคาที่ออกนะฮะ
คือตอนแรกกลัวว่ามันจะถึง40ถูกไหม
ครับโอ้ยไม่ถึงเหรอ
เซลล์เขาไปดูมาให้ลดให้เยอะ
เอ้ย
ครับลดแล้วเหลือ 53
ลดให้เยอะเนี่ย
โอ้โห
ถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วสงสัยเหมือนกันเข้าวงการมาเนี่ยหมดเงินกับค่ารถอย่างเดียวเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ CarzaaThailand อยู่กับคลิปพิเศษนะครับตอนนี้ผมอยู่กับน้อง
อินฮิตซูเปอร์คาร์ครับ
นี่
บี้ The Ska ครับผม
อเล็กครับอเล็กทินิตี้ชื่อกูเปลี่ยนเรื่อยอ่ะ
ต้องบอกงี้ก่อนว่ากิจกรรมวันนี้คือทาง
ครับ
Maserati นะครับเขาเรียนเชิญเรามานั่งแบบทานข้าวแล้วก็ชมรถตัว MC 20 นะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะวันนี้เราก็มาทานข้าวกันแต่ว่าเราอยากได้แขกพิเศษ
ครับ นั่นก็คือ
พี่คิมพรประภา
โอ้คนนี้คิวทองมาก
คิวทองมากนะฮะ
วันนี้คือพยายามจะเชิญมาหลายงานแล้วแต่ว่าไม่มาสักที
ด้วยความที่พี่คิมมีธุรกิจพันล้านและธุรกิจรัดตัวมากเราก็เลยต้องคิดอุบาย
ก็ ถูกต้อง
ครับ
ว่าเราจะล่อลวงพี่คิมพรประภาคนดังของเรามาที่งานได้ยังไง
อ่าใช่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 
ก็เราก็เลยไปแอบทราบมาว่าพี่คิมติดตามพี่บี้มาเป็น10
อ่าใช่
ปีแล้วตั้งแต่พี่บี้ทำคลิปแรกๆเลย
ตั้งแต่แรกๆเลย
เราก็เลยจะแกล้งพี่คิมโดยบอกว่าพี่บี้ได้จอง
ใช่
MC20 แล้วและวันนี้เป็นงานรับรถของพี่บี้ แล้วมาดูกันว่าพี่คิมจะมาไหม
เป็นไอเดียที่ดี
โอเค
ผมว่ามาผมจะก็ต้องมาแหละ
ไม่ confirm ไปแล้ว
อ่าครับ
มา
พูดขนาดนี้แล้วอ่ะ
คือ บอกเลยว่า cancel งานประชุมมานะครับนี่กำลังเดินทางมาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์มาด้วย
ครับ
โอ้พี่นี่สำคัญเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
ผมก็ไม่คิดนะพี่คิมอย่างพี่คิมมาดูผมอะ
อันนี้ต้อง ทำตัวให้เหมือนเจ้าของรถหน่อยนะครับ
ไม่เชื่อว่า คนคิวทองจะชอบคนผมทองนะฮะ
เฮ้ยได้
มันได้เลยอันนี้ได้นะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่พี่คิมมาแล้วกัน
ได้ครับได้
นะฮะ
ผมแอบเห็นแล้วว่าพี่คิมน่าจะอยู่ข้างหน้าโชว์รูมแล้วนะฮะ
ว่าพี่คิมมาแล้วนะฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับ ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว ผมไม่เกี่ยวนะไอแผนการพี่ครั้งนี้ผมบอกก่อนว่าผม
ฮะ
พี่คิมจะไม่โกรธผมใช่ไหมพี่
ไม่เกี่ยว
เอ้ยคงไม่โผล่หรอกมาแล้วมาแล้วมาต้อนรับพี่คิมหน่อย
ผมถือว่าเป็นตัวประกอบนะตอนนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยพี่เหมือนพี่
ผมไม่เกี่ยวนะไม่ใช่ไอเดียผมนะ
เมื่อกี้พี่คิมโทรมาบอกมีของมาฝากด้วยโอ้บริการเพียบเลยอะ นี่ครับต้อนรับดีๆนะฮะ
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คิมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คิมสวัสดีครับ
โอ้พี่บี้ประทับใจเลยเพิ่งเจอพี่บี้วันแรกเลยนะครั้งแรกเลยไม่เคยเจอพี่บี้มาก่อนเลยดูพี่บี้มาเป็น10
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ปีตั้งแต่พี่บี้เล่นซิกแพคคู่มือมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไปลุยบุกบ้านผีมีนางรำออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเจอกลุ่มคนดังเยอะแยะดูตลอดบินไปเที่ยวเมืองนอกด้วย
พี่คิมว่าเขา FC พี่บี้นะพี่คิมต้องมาเลย
เกือบจะเจอพี่บี้ครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นพี่บี้ออกการาโดสีทองอันนี้ก็เป็นพี่บี้มากเลยคันนี้
ครับ
ครับผมคันนี้เป็นพี่บี้มากเลยผมก็เลย รู้สึกว่าแบบประทับใจพี่บี้มากแล้วก็แบบตอนนั้นน่ะเกือบจะได้ไปเจอกันที่บุรีรัมย์ผมติดโควิด ที่ไป track day ของ LFFP วันนี้ก็ยินดีกับรถพี่บี้ด้วยนะครับวันนี้โอ้ขอบคุณมาก
เป็นเกียรติมากเลยครับ
ครับผม
โอ้ยมีของให้ด้วย
ขออภัยนะครับ
มีของให้ด้วยอ่ะ
ครับผม
ไม่เกี่ยวนะ
ดีใจครับปลื้มมาก
ครับผม
พี่คิม
วันนี้รถพี่บี้คันนี้เลยป่ะครับ
ครับครับผม
สวยมากนะครับพี่
MC 20ครับ
เฮ้ย
20
ใช้ได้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 
สุดยอด
ใช้ได้ใช้ได้
ได้
เก่งเก่ง
ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วต้องให้พี่บี้แนะนำรถตัวเองให้พี่คิมรู้จักหน่อยครับ
เอาไม่
โอ้ครับคันนี้ก็
วายก็ได้แล้วพูดดีๆด้วย
เอาจริงเหรอพี่ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยพี่ต้นผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยพี่ต้น
อย่างนี้เราขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับพี่ออสแล้วกันครับ
นะ
เปิดประตูรถตัวเราหน่อยเดี๋ยวครับ
เปิดของเราหน่อย
ผมถือนี่ไว้ให้นะ
โนครับผม อุ้ยละมุน ละมุนมาก
เบาพี่เป็น carbon forged ด้วยนะสวยมากเลย
ทางเข้าครับ
ครับ
หน้าเข้าไหมครับ
เรากด option เองไม่ได้เหรอทำไมไม่ใช่เหรอทำไมดูงงๆอ่ะ
ผม
option ไปเองไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
คันนี้เลือกเองมาครับเนี่ย เลือกใหม่ไหมครับอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วไปเอาคันใหม่อีกคันหนึ่งไหมครับ
อีกสักคันไหมอีกสักคันไหม
รู้สึกจะมีตัว Spyder ออกกันนะ
มี Spyder ออกมี Spyder ออก
พี่บี้ต้องเปิดราคาแล้วมั้ง
โอ้
หรือ Special Project
ตัว Spyder อุ้ยโชว์สาวได้เลยนะ
เพิ่งเคยเห็นคลิปนี้แหละที่พี่ไม่พูดอะไรเลยโอ้
มาพี่บี้มาสะกิดอะไรผมเนี่ย
เริ่มลึกแล้วครับ
พี่คิมครับจริงๆมันมีเรื่องนิดหนึ่งครับ
ว่าไง
มีคนเรียกผม
คือคันนี้มันไม่ใช่ของบี้ครับแค่เขาเรียกเขาเชิญมาชมรถ
เอ้าไหนพี่ต้นบอกมายินดีกับพี่บี้ไงวันนี้
พี่บี้เขาอยาก
ให้ผมรีบเลิกมาประชุมมาถึงของพี่ต้นเลยนะเอาไหนบอกรถไหนบอกรถไหนบอกรถพี่บี้
แล้วไงพี่ต้น
บี้เขาอยากเชิญ
ยังไงนะ
หน่อยไม่เราอ่ะเราวันนี้เลย
เอ้าไม่ใช่รถพี่บี้แล้วรถนี่รถใครพี่ต้น
อันนี้เขารถโชว์ของที่นี่ครับ
เอารถโชว์แล้วรถพี่บี้อ่ะ
พี่บี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีครับ
พี่บี้จะ config วันนี้ไหมครับเดี๋ยวผมจัดการให้ชั่วโมงนี้พี่บี้ต้อง config กับพี่ไม่งั้นไปโรงงาน config ก็ได้พี่ตอนนี้เราเปิดแล้วโควิดหมดแล้วเราไป config ที่โรงงานก็ได้
ผมว่าเรามาเริ่มกันที่สีรถเลยดีกว่าครับว่าพี่บี้จะเลือกแบบไหนจะได้เห็นรถของพี่บี้ครับ
ราคายังไม่รู้
อ๋อไม่รู้
ไหนอ้ามขอดูล้อคาร์บอนก่อนได้ไหมครับ
ล้อคาร์บอนไม่มีในเว็บด้วยพี่พิม
อ๋อ
สั่ง
ถ้าคูเป้ล้อคาร์บอน
ได้ทำได้
ล้อคาร์บอนประมาณเท่าไหร่ครับ
เราก็อิงราคาคูเป้ไปก่อนได้เราก็อิงราคาคูเป้ไปก่อนก็ได้
อุ้ยเหมือนได้เปล่า3 ล้านเองไม่ได้ล้อคาร์บอนเลยนะเล็ก
พี่ต้นเหมือน Koenigsegg ที่มันล้อมันเป็นคาร์บอนเลย
เหมือน Koenigsegg เลยนะ
เฮ้ยพี่บี้3 ล้านเอง
ได้ล้อแบบ
แล้วก็จะมีเบรกฮะสีเบรกก็จะเลือกได้เนี่ยทั้งหมดอยู่7สี
เฮ้ยทอง
ว่าสีทองเนี่ยไม่มีอาจจะต้องให้พี่บี้ช่วย
คุยกับโรงงาน
เลือกใหม่ขึ้นมา
ส่งไปผสม
ใช่ครับตัวนี้นะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยก็เลือกได้ทั้งหมด3แบบนะครับก็คือเบาะ standard นะฮะแล้วก็ไปจนถึงเบาะ Monocoque หลังแข็งนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้
แต่อาจจะธรรมดาไปสำหรับพี่บี้ต้อง individual แล้วพี่ชั่วโมงนี้ บอจัดไปใช้อีกสัก3 ล้านได้ไหมครับ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
เบาะนี่
เบาะที่วิ่ง
option แพงสุดยังไงครับปาล์ม
option แพงสุดก็จะเป็น monocoque ก็จะอยู่ประมาณ2 ล้านกว่าบาท
อุ้ย พอดีเลยพี่ยังอยู่ในงบ
เกียรติคุณบี้
ก็นี่ไง
ยังอยู่ในงบ
หลังคา3 ล้านถูกป่าวเล็กถูกป่ะหลังคา3 ล้านล้อ3 ล้าน แล้วก็นี่เบาะอีกยังไม่ถึง3 ล้านเลยพี่ นี่3ชิ้นรวมไม่ถึง9 ล้าน
พี่กดรถผมไปเท่าไหร่จำได้ไหมนั่นแหละนั่นแหละมาลงตรงนี้เลย
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกคาร์บอนนะครับ ตัวคาร์บอน lip รอบคันนะครับ diffuser คาร์บอนแล้วก็ stack ข้างซ้ายขวาคาร์บอนก็จะอยู่ในแพ็กเกจนี้ แล้วก็ถ้าเราเลือกคาร์บอนทั้งคันเนี่ยก็จะได้ ปลอกปลายท่อที่เป็นสีดำด้วยนะครับผมก็ทั้งหมดนี้อยู่คร่าวๆเราประมาณ5 ล้านบาท
เคลือบปลายท่อดำเลยพี่พี่ต้องเอาคาร์บอนให้ครบคัน แต่ได้ปลายท่อดำฟรีพี่
ไปท่อ5 ล้าน
คุ้มเปล่าอะไรโคตรคุ้ม
คาร์บอน5 ล้าน
คุ้มมากถูกปะ
ยังราคาจริง
เคลือบปลายท่อดำใช่ไหมครับ
ปลายท่อดำไม่งั้นพี่ไม่ได้ปลายท่อดำนะ
จะได้คาร์บอนมาทั้งคันด้วย
ถ้าพี่ไม่ใส่คืออาร์มถ้าเกิดพี่บี้ไม่ใส่คาร์บอนทั้งคันไม่ได้ปลายท่อดำ
ไม่ได้ปลายท่อดำ
พี่ ปลายท่อไม่ดำไม่ได้นะ
ใช่ถือว่าเราซื้อปลายท่อ
เล็กๆเองนะ
ใช่
โอ้ยปลายท่อเบลอเลย เลยใหญ่มาก
คาร์บอนถือว่าของแถมพี่คาร์บอนถือว่าเราได้ฟรีแต่ได้ปลายท่อดำแล้ว
ซื้อปลายท่อ
ซื้อปลายท่อ
ภายในก็เหมือนกันนะครับพี่ๆถ้าสมมติว่าข้างนอกไม่เอาเป็นคาร์บอนไปเอาคาร์บอนข้างในก็สามารถที่จะเพิ่มข้างในตัว cluster cap ก็คือตัวกระโหลกเรือนไมล์เนี่ยเป็นตัวคาร์บอนได้นะครับแล้วก็พวก
ดูหน้า
นะครับแล้วก็กาบประตู
หน้าเสีย
ถ้า full interior เป็นคาร์บอนลายแพงสุดเท่าไหร่ครับ
เกากึกกึก
น่าจะอยู่ประมาณล้านกว่าบาทแต่ว่าเพราะมันมีแค่3ชิ้น
นิดเดียวเองพี่ล้านกว่าบาท
มีแค่3
ลูกขา
นี่รวมกันประมาณ20 ล้านเองพี่ที่ได้ option เต็มเลย
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าราคาจริงยังไม่ออกนะที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยคือราคา
ยังไม่รวมตัว
เดี๋ยวคนดูคลิปจะตกใจว่าเอ้ยรถมาเซอร์ทำไมมัน option มันมาหาโหดขนาดนี้
มีอะไรอีกไหมครับอาร์ม
ครับก็อันนี้คือถือว่าเต็มพิกัดแล้วซึ่งราคาที่บางอย่าง option บางตัวเนี่ยนะที่พี่ๆเลือกมาก็ยังไม่มีราคาประกาศอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีบางรายการที่มีอยู่ในตัวคูเป้แล้วเนี่ยผมก็รวบรวมมาแล้วก็ คร่าวๆก็ประมาณไม่ข้าม 40 ล้าน น่าจะประมาณ 39 ล้านกว่า
39
39 ล้านยินดีด้วย
เพียง30
อันนี้หมดแล้วเหรอข้างล่างไม่มี
ไม่มีแล้วครับ
แต่คือจริงๆอ่ะพี่บี้จะให้ครบ 40 อ่ะ จริงๆ Maserati เขาทำพวกเฟอร์นิเจอร์บ้านด้วยพี่ พี่เขา inspiration เนี่ยเฟอร์นิเจอร์บ้านพี่ให้มาจากคันรถคันนี้เก้าอี้ตัวหนึ่งก็ไม่น่าเกินล้านพี่
พี่เผาโซฟาเขาก็ถึงแล้ว40 ล้าน
เศษพี่ก็ใส่ไป
เข้ามาในบ้านแล้ว
จริงๆพวก
นี่ไม่อยู่ที่ลานจอดอย่างเดียว
ใช่
ก็สามารถ
จะได้ครบเซ็ต
สั่งไปไว้ที่บ้านได้อย่างตัวที่พี่นั่งอยู่นี่ก็มีตังค์ประมาณ 7-8 แสน
เผื่อวันนี้แบบเขาเรียกอะไรฝนตกอย่างเงี้ยพี่ไปขับรถไม่ได้พี่เบื่อพี่ก็ไปนั่งบนเบาะตัวนี้ก็รู้สึกว่าพี่ขับรถอยู่
โอ้โห
เหมือนกันครับ มันจะเป็นเก้าอี้โซฟามาชุดหนึ่งเก้าอี้2ตัวทุกยี่ห้อ800,000หมด ทุกโชว์รูมรวมหมด
ที่ระทึกกลับบ้าน
ได้เลย
งั้นเดี๋ยวเรา
ปริ้นให้แล้วเดี๋ยวระหว่างพี่ๆทานข้าวอยู่ไหมเดี๋ยวผม
เอามาให้
มายื่นให้
นะฮะ
เดี๋ยวกินไม่ลงเลย กินกินอยู่วาง
เรามีพี่ออสนะครับ พี่ออสก็คือผมว่าเป็นน่าจะ Maserati Thailand น่าจะเบอร์2แล้วมั้งพี่
ก็เป็นดูแลฝ่ายขายครับ
ครับผม
ครับรองจากทาง GM
ก็คือพี่ปิยเทพ
คุณปิยเทพก็สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับผมออสนะครับ Senior Sales Manager ของที่นี่นะครับ ก็Maserati ขอต้อนรับนะครับครับวันนี้เราก็มายืนข้างๆกับ MC20 เครื่องวางกลางคันใหม่ของ Maserati เลยครับ ก็ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับ Maserati คันนี้ถ้าจะเห็นตัวต่ำจากโลโก้ที่เป็นตัวโมเดลก็คือ the first of its kind นะครับ มันก็เรียกว่าเป็นโลกใหม่ของ Maserati นะครับใช่ไหมครับคุณคิมครับก็
ใช่ครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่องวางกลางตัวแรกของ Maserati
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นประตูเปิดขึ้นด้วย ซึ่งเป็น Butterfly
Butterfly Door Wing
แล้วผมก็ต้องบอกว่า Maserati เนี่ยคือประวัติยาวนานมาก แล้วก็คือ Maserati เนี่ยครั้งแรกที่แบบเป็นตัวถังอันนี้ monocoque ใช่ไหมครับ
Monocoque ครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
อันนี้ด้วยเครื่องเทอร์โบก็คือเป็น V6 ที่
เป็น V6 ๆสำหรับ
0 ถึง 100 เร็วมาก
Maserati ประเทศไทยเนี่ยเราได้รถคันนี้ปีละเพียงแค่ 3 คัน 2 ล็อตแรกนี่หมดไปแล้วสำหรับปี 2023 เนี่ยครับเรายังได้อีก 4 คัน แล้วก็จะได้กำลังได้คันใหม่ที่เป็น Celerio ที่ตัวเปิดประทุนนะครับเป็นคันเดียวใน
ที่คุณจองไปอ่ะ
ไม่เอา limited เอา limited ของ one of one เลยนะสีทองใช่ไหมครับ
เอาเป็นสีทองแบบ
พี่บี้เดี๋ยวไปคุยโรงงานไปโมเดนาเลยพี่คุยโรงงานเลยพี่
ทอง
อยากได้อะไรบอกเขาเลย
ได้ครับ
ที่สื่อเมืองนอกถ้าไปดูใน YouTube อะครับเขาพูดว่าคันนี้เป็นรถ super sport car เครื่องวางกลางที่สำหรับพวกมือไม่ได้เซียนมาเนี่ยขับแล้วไม่รู้สึกว่าเหนื่อย ด้วยจากที่ รถเนี่ยครับสร้างอยู่ใน R&D ของเราเนี่ยสร้างอยู่ใน simulate มาปีกว่าก่อนที่จะมาผลิตนะครับไม่ว่าตำแหน่งของที่นั่งคันนี้จะนั่งขยับมาค่อนข้างที่จะข้างหน้ามาก แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยครับจะอยู่หลังล้อหน้าค่อนข้างที่จะสูงฉะนั้นคือมาขยับมาข้างหน้านะครับฉะนั้นด้านหน้าตรงนี้ก็จะเลยเหลือที่ไม่ได้เยอะ แต่เรามีเหลือที่ช่องเก็บของที่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่า
ด่าใครครับ
standard ที่เราให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ที่ด้านรถนะครับสองข้างนี่ไม่ต้องเสียสตังค์นะครับที่แปะอยู่ใช่ครับใช่ แล้วก็ fascia ที่ด้านหลังตัวเนี้ยกระจกใสตัวเนี้ยก็เป็นโลโก้ Trident นะครับใช่ส่วน
มาจากอะไรครับ
โพลีคาร์บอเนตอย่างหนึ่งที่กันความร้อนเขาเคลมไว้ว่าจะไม่ขุ่นและไม่เป็นรอย แต่ด้วยความที่ตอนนี้มันก็รถมันก็เพิ่งไม่ถึงปี
เหมือนอะคริลิกชนิดหนึ่งอะพี่
เราก็ต้องดูสัก3 ปีแต่ผมก็มั่นใจในเทคโนโลยีของอิตาลีที่มันเป็นทำซุปเปอร์คาร์มา
ไม่เหลือแน่นอน
ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลืองไม่เป็นรอย
ว่าไม่เหลือแน่นอน
อ๋อไม่เหลือไม่เหลือเหลืองแน่นอนนี่
อิตาลีก็ต้องรักก็คนรักนิดนึง
แล้วก็มีกล้องถอยซึ่งจริงๆกล้องตัวเนี้ยกระจกบานนั้นนะครับ กล้องนี้มันเป็น vision เลยก็คือเป็นวิดีโอขึ้นที่กระจกเลย
คือตอนนี้คือผมต้องบอกว่าตั้งแต่ Levante Super Trofeo นะครับใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับ
แล้วก็ไอตัว Trofeo ของ Levante แล้วก็ตัวเนี้ยผมว่าเขายิงอ่ะอันนั้นก็คือเป้าหมายคือ Urus อันนี้เป้าหมายคือ Huracan เลย
แล้วก็นี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ตรงนี้
ไอช่องกระเป๋าพี่บี้
เมื่อกี้ Spyder เราก็คิดว่าจะไม่มีที่ใส่กระเป๋า ก็ยังมีอยู่นี่คือ
หลังคาหมดนี้มันเล็กๆ มันเก็บแค่นั้นนะพี่ต้นเหมือน Aston Martin Vantage
แสดงว่าตรงนี้เป็นตัว confirm ครับว่าตำแหน่งของเครื่องยนต์อะ weight distribution หรือการ balance ของตัวรถเนี่ยให้มันอยู่จุดกึ่งกลางมากๆ มันเขาก็เลยเหลือพื้นที่ในการที่จะใส่ของด้านหลัง
ยิ่งกลางยิ่งเตี้ยยิ่งดี
ยิ่งกลางยิ่งเตี้ยยิ่งดีใช่ครับ
มันลงไปข้างล่าง
ขับแล้วมันจะไม่เหนื่อยครับ
แต่จริงๆโช้คอย่างนี้เราถักทำเป็นคาร์บอนด้วยนะพี่
ต้องเพิ่ม
มาสีดำเหมือนกัน
สีทองเลย
โช้คทองเหมือนไอ้โช้คไอ้
24K
แล้วก็
YSS อ่ะ
ราคานี่ราคาเริ่มต้น 20 ล้านต้นๆต้องบอกว่าคาร์บอนทั้งคันใช่ไหมครับเปิดนี่เป็นคาร์บอนทั้งคันก็ถือว่าสมราคา แต่ถ้าเกิดอีกอย่างหนึงถอยไปด้านหลังครับ จะเห็นไฟท้าย ไฟท้ายอะครับ ถ้าดูในมุมหน้าตัดอะมันก็เหมือนกับไฟท้าย LED ทั่ว ๆ ไป แต่ถ้าเกิดมองจากด้านข้างอะครับ จะมีความเป็นมิติหรือคล้ายๆเป็นใบมีดเหมือน blade ฉะนั้นถ้าคันนี้เราวิ่งอยู่ไกลๆ แล้วเราเห็นเขาวิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย หลาย ๆ มุมจะมีความรู้สึกเหมือนไอ้เจ้าไฟท้ายเนี่ยเขาลอยออกมาจากด้านหลัง อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ลองคือมีคนสงสัยเหมือนกัน เหมือนสมัยที่เราตอนเราเด็กๆนะ ซื้อรถก็ต้อง 325 320 6สูบใช่ไหมฮะ พอเป็น4สูบมันหยีอะเราเคยขับ 12 แล้วมา 8 อะเอ้ยวันนี้ 8 แล้ว 6 มันจะเป็นยังไง
ใช่
วันนี้เชิญ 2 ท่านในรถแล้ว
ได้ครับ
กดสตาร์ทดูว่า vibration เสียงมันยังเป็น signature sound ของ Maserati อยู่หรือเปล่า อย่างนี้ดีกว่าครับ
เดี๋ยวพี่คิมลองเร่งนะครับ
พี่เลื่อนเลยครับเบิ้ลครับนะครับ
แล้วสำหรับ
จุกลมให้ใครนะ
ระหว่างถ่ายพี่อะไรเขาถอด
แกะมาแล้วครับ
แต่ละคนเลยด้วย
ไม่อันนี้จุกลมนะเดี๋ยวผมเล่าก่อน จุกลมอันนี้เนี่ยคือ
มีประวัติแต่อันนี้เป็นตัว standard
การลูกน้อง
ตัว option
option เป็นไงคุณนิม
ถ้า option จะต้องมีโลโก้
ต้องมีโลโก้ใช่ใช่มีเทรนมีโลโก้ Trident อยู่จริง
เมื่อกี้ที่กด
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
อ๋อเขาเลยอยากให้ดูอะไรเขาอยากให้ดู
เป็น option เสริม
สาระจริงๆเลยเหรอ มีข่าวดีมาบอกสำหรับพี่บี้นะครับ
ครับผม
ก็คือว่าอเล็กเนี่ยเขาได้ราคามาแล้ว
อ๋อ
นี่เลย
โอ้
แทน
แทน นะฮะ
นะฮะเราจะมาดูราคา
ที่ออกนะฮะ
คือตอนแรกกลัวว่ามันจะถึง 40 ถูกไหม
ครับโอ้ยไม่ถึงเหรอ
เซลล์เขาไปดูมาให้ลดเยอะ
ลดแล้วเยอะ53
โอ้โห ก็ใกล้เคียงราคาประเมินอยู่
เท่าไหร่ครับ
เซลล์เขาอันนี้ให้
39.89 นิดเดียว
นิดเดียว
ถ้าเดี๋ยวพี่คิมคุยให้ตัด9หลังออก เหลือ 39.80 พี่คิมน่าจะคุยได้
น่าจะตัดทีนะตรงนี้น่าจะเป็นได้อยู่พี่ตัด90,000มาไหวแล้ว
งั้นเดี๋ยวหลังจากจบคลิปไปก็เดี๋ยวพาเซลไปคุยต่อ
89
นะฮะ
ก็วันนี้สำหรับ ต้องขอบคุณพี่คิมด้วยที่
ขอบคุณพี่คิม
โดนเราหลอกมา
ครับผม
แล้วก็ได้ความรู้เรื่องไม่ใช่รถรุ่นเดียวนะได้ประมาณ 16 รุ่นที่พี่คิมอธิบายให้เราฟังวันนี้
อันนี้แบบสั้นๆของพี่ต้นพี่ต้องบอกพี่คิมเอาแบบสั้นๆเอาแบบ
นอกจากพี่คิมจะไม่โกรธแล้วยังพาพี่บี้เสียตังค์ด้วยและอีก 8 เดือนเราจะมาดูรถจริงของพี่บี้กัน
เขาบอก8 เดือน
เขาบอกว่าพี่ต้นเชิญเมื่อไหร่ยินดีกับอเล็กยินดีเสมอแล้วก็พี่บี้นี่ดูพี่บี้มาผมว่าน่าจะ10 ปีบวกๆนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้สุดท้ายนะฮะต้องขอขอบคุณทาง Maserati Thailand
ใช่ครับ
ที่ จัดงานแบบนี้จัด มื้ออาหารพิเศษ
เสียดายไม่ได้ถ่ายอาหารคือแบบอาหารดีนะ
ก็มีบ้างเดี๋ยว
เห็นนี่บอกอยากกินกะเพรา
ไอ้คุณพูดอย่างนี้
อันนี้ขอ hint ทางแบรนด์นี้นิดนึงพอดีเพิ่มเติมคือในนี้จ้างเบคแฮมมาเป็นนักฟุตบอลจริงๆนักฟุตบอลท่านหนึ่งอ่ะที่ชอบอย่าง MC Stradale ที่น้องอินเนี่ยผมชื่นชอบเนี่ยก็คือลีโอเมสซี่เป็นคนขับเหมือนกันเขาชื่นชอบรุ่นนั้นเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เดวิดเบคแฮมจริงๆเบคแฮมนี่ผมเคยมากินข้าวเขาที่ไทยนะเมื่อก่อนตอนนั้นเราสปอนเซอร์เขามาก็ได้ไปกินข้าวเบคแฮมตอนเด็กๆไปกินโต๊ะจีนนะเพราะผมยังประถมอยู่มั้งผมจำไม่ผิด นานมากแล้ว
ครับ
ครับผม
อีกนิดนึง
ครับ
เพิ่งบี้จะเปิดร้านหมูกระทะ
ครับผมครับ
สกา
หมูกระทะครับผม
มีหมูมีหมู
ฝากด้วยครับ
มีหมูไหม
มีหมูอยู่แล้วหมูอยู่แล้วหมูอยู่แล้ว
วันที่1
วันที่2
วันที่2
ใช่ครับ2ครับผมก็ไปอุดหนุนได้
มิถุนา
ใช่ครับ
เพราะว่าคนที่ชอบลงคลิปช้าต้องบอกเดือน
<laughs>
ถ่ายวันนี้ไปลงธันวาเดี๋ยวงงกัน
2 มิถุนา
เปิดที่ไหนครับ
อยู่
ลงวันที่7
แถวศูนย์วัฒนธรรมครับ
ไม่ต้องถ้าพี่อินถามต้องบอกว่าแถวไหน
ตรงข้ามยูโทเปียครับ
โอ้ ตรงไหน
ยูโทเปียคือตรงที่เลยมาเรียไปนิดนึง
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะดีเหรอพี่
ยูโทเปียอยู่ใกล้ๆโคยุฮะ
พี่คลิปสุดท้ายแล้วพี่
เดี๋ยวไม่ได้มาคลิปสุดท้ายที่จะได้ออกมาจากบ้านแล้ว
ไม่ขับผ่านเห็นเฉยๆนะว่าผัดโอ้ยอะไรเนี่ยที่น้องเขาพูดถึงกันไงน้องๆพูดถึงกันอ๋อยูโทเปีย
ก็เดี๋ยวรอติดตามดูร้านหมูกระทะ
ครับ
พี่บี้ช่วงนี้มีทำอะไรบ้างพี่บี้
ครับนี่แหละครับ
มีหมูกระทะ
ครับผม
มีบาร์ลับห้าแยกลาดพร้าวมีอะไรอีก
เดี๋ยวมีหนังสือครับกำลังจะเตรียมปล่อย
หนังสือด้วย
เกี่ยวกับเป็น content creator ครับ
เอาไว้สำหรับใครที่อยากจะทำพวก
ใช่ครับ
คอนเทนต์พวก YouTube อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไปตำราได้
อาหารเรา
มันยิงตลอดเลยน้องเนี่ย
พี่คิมฝากผลงานไหมพี่
ผลงานพี่ ผลงาน
ผลงานพี่คิม
ผลงานไม่มีครับต้องบอกว่าเข้าวงการนี้ได้ครั้งแรกก็พอพี่ต้นแนะนำให้เข้าครับ
แล้วก็ยาว
แล้วก็ได้ไปย กับหลาย ๆ คนต้องขอบคุณทุกคนที่แบบชอบซุปเปอร์คาร์จริงๆก็อย่างที่บอกผมรักรถไม่มีแอบแฝงด้วยใจรักรถเต็มที่ก็ทุกคนรักรถพูดภาษาเดียวกันผม เราคุยกันภาษาเดียวกันเราตรงๆ เรามาด้วยชื่นชอบสิ่งเดียวกัน
ถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วสงสัยเหมือนกันเข้าวงการมาเนี่ยหมดเงินกับค่ารถอย่างเดียวเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้ว
โอ้โหรถเหรอผมเหรอผมไม่เคยนับอะผมว่า
เอาประมาณ
นับไม่ได้
ถ้าเมื่อก่อนซื้อมา 10 ปีก็แต่ซื้อไป trade ไปนะครับก็ปีหนึ่งใช้ประมาณ 80
เอาแบบ
ล้านต่อปี
ซื้อเข้า
ใช่ครับผม
ประมาณปีละ 80 ล้าน
ตอนนี้เกินแล้วครับ
แต่ถ้า
ตอนนี้เกินแล้ว
แต่ถ้าช่วงนี้น่าจะขยับข้ามพันเลย
ช่วงนี้น่าจะพัน
หลักพัน
ถ้ารวม
แต่ช่วงปีนี้ที่ผ่านมานี้น่าจะพันได้ไหมครับ
ปีนี้เพิ่มอีก 3 คันแล้วครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าทางนู้นเขาให้ launch ออกแล้วเพราะรถยังไม่ launch เลยรถก็อย่างที่บอกเดี๋ยวข้อ1ต่อ14มาให้ดูที่สิงคโปร์แล้วก็ที่ไทย
ชีวิตกูได้ 3 ชาติ
เกิน
อ่ะไหนพี่อิน
โอ้นี่มุกเยอะนะห้องนี้
พี่อินด้วย
ฝากพี่ด้วย
ไม่นะกันจริงพูดอย่างนี้นะครับ
ก็ติดตามได้ที่ทางอินสตาแกรมนะครับ hit supercar hitz_supercar นะครับ
อย่างเดียว
เดี๋ยวจะไปบุกคิดซุปเปอร์คาร์เร็วๆนี้
สังเกตไหม
อะไร
คือถ้าคนอ่ะฝากธุรกิจกันอ่ะติดตามร้านผมอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้มาเลยอินสตาแกรมผม
อินสตาแกรมของร้านของร้าน
Direct อ๋อโอเคโอเค
โอเคครับ
แล้วทำไมวันนี้พี่ต้นหน้าแดงจังเลยคะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวจะเท้าความให้ฟังก็คือ
เลเซอร์มา
เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยคือพี่ต้นเขามีนัดที่จะทำหน้าที่ร้านผม ก็คือแผน
ชื่ออะไรอ่ะ
Trinity Clinic เอ้ยอยากขายของอยากขายของ Trinity Clinic เดี๋ยวขึ้นปิ้งตรงนี้นะฮะเดี๋ยวถ้าแบบมีหลาย ๆ คนก็มาทำได้
สปอนเซอร์ไหมครับ
เอาไว้ล่อไงเอาไว้แบบเอาไว้เฮ้ยเดี๋ยวเฮีย
คลิปรถนี้ประมาณ10นาทีโฆษณาไปอีก10นาทีโฆษณาโฆษณาคนอีก10นาที
คือพี่ต้นเนี่ยมีนัดจะไปทำหน้า คือแผนคือจะไปทำพวก meso หน้าใสอะไรงี้เฉยๆทำเสร็จก็คือแบบสามารถจะกลับบ้านได้ปกติ ทีนี้ก็เลยอยากจะแกล้งแกแองจี้อ่ะคือภรรยาไม่รู้ว่าอีกวันหนึ่งจะมีถ่ายงานวันเนี้ยจะมีถ่าย Maserati ก็เลยบอกจริงเฮ้ยแองจี้จัดให้พี่ต้นหน้าใสๆแบบ อันนี้ไปเลยช่วงนี้แกไม่มีงานเดี๋ยวแกก็ได้กลับไปพักเพราะว่าถ้าเลเซอร์มันต้องพักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เลยออกมาเป็นหน้าตาหล่อเหลาแบบนี้
เลยหน้าไหม้เลย แดงมาเลย
ผมนึกว่าพี่ต้นไปอาบแดดที่ไหนมา
คลินิกชื่ออะไรนะครับคลินิก
Trinity Clinic
อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ใกล้ๆแยกรัชดาลาดพร้าวคุณน่าจะมาบ่อยนะผมว่า
มีเบอร์มีเบอร์ติดต่อไหมของคลินิกเบอร์อะไรนะครับ
0955150547 นะครับผม
รอดไปโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งขอบคุณ
ครับสวัสดีทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณน้องอินครับ
เพื่อนคาซ่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คาซ่าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ